สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องแม่มดน้อยโดเรมีในวันนี้นะครับผมหลังจากที่เราเคลียร์เรื่องราวของการสอบพาทิชิเอไปเป็นที่เรียบร้อยนะคราวนี้เราจะมาพูดถึงภารกิจที่สำคัญอีกอันหนึ่งในภาคมอตโต้หรือก็คือภาค3นะครับนั่นก็คือภารกิจแก้คำสาปเกลียดผักของฮานะจังครับซึ่งคำสาปเกลียดผักนะครับผมมาในช่วงตอน 20 ปลายๆนะครับที่ว่าตอนนั้นเนี่ยฮานะจังคิดถึงคุณแม่มากเลยพอคิดถึงคุณแม่มากปุ๊บเนี่ยมีการใช้เวทมนต์เสกให้โดเรมีมาเจอกับฮานะจังหน่อยซิคิดถึงมาม่าแล้วทีนี้นะครับก็มีการปรากฏของป่าต้องสาปที่ว่ามาสาปคำสาปอะไรบางอย่างใส่ฮานะจังนะซึ่งตอนแรกที่โดนคำสาปนั้นไปเนี่ยยังไม่ได้เอะใจอะไรมากมายแต่ทีนี้พอมันมีท่าทีแปลกๆปุ๊บนะครับผมฮานะจังทำไมถึงแบบไม่กินผักแบบชัดเจนมากอะไรเงี้ยพวกโดเรมีที่ก็รู้สึกว่าเป็นตามปกติของทารกหรือเปล่านะครับก็มีการปรึกษากับพวกแม่มดพวกองค์ราชินีทั้งหลายนะครับก็ได้รู้ว่าอันเนี้ยไม่ธรรมดามันคือคำสาปเกลียดผักที่ฮานะจังน่าจะโดนอดีตองค์ราชินีเล่นเข้าให้แล้วนะครับซึ่งตัวนี้บอกได้เลยนะว่าตอนแรกพวกโดเรมีคิดว่าไม่ได้สำคัญอะไรมากมายเนาะแต่ว่าอันที่จริงมันสำคัญมากสำหรับสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อว่าแม่มดเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคำสาปเกลียดผักนะครับผมอธิบายให้ฟังตามนี้ว่ามันจะว่าด้วยเรื่องของการเติมพลังเวทให้กับแม่มดคนนั้นครับแม่มดเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่เหมือนมนุษย์เนาะมนุษย์ก็คือใช้ชีวิตตามปกติกันไปแต่ว่าแม่มดเนี่ยเขาจะมีเรื่องของการที่ว่าเฮ้ยต้องใช้เวทมนต์ในชีวิตประจำวันนะมีการขี่ไม้กงขี่ไม้กวาดอะไรพวกนี้นะครับซึ่งพลังเวททั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมมันเกิดจากวิตามินที่อยู่ในผักที่แม่มดนั้นได้มีการกินครับผมผักเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นกับเรื่องของการใช้พลังเวทและยิ่งสำคัญมากๆถ้าเกิดว่าแม่มดคนนั้นยังเป็นทารกอยู่แล้วกินผักน้อยถ้ากินผักน้อยปุ๊บนะครับเท่ากับว่าพลังเวทที่ตอนโตมามันจะมีการ drop ลงไปกล่าวคือจะไม่มีพลังเวทเท่าที่ควรและตัวฮานะจังที่เรียกได้ว่าเป็นราชินีรุ่นต่อไปได้เลยอย่างนี้เนาะเขาก็จำเป็นต้องมีพลังเวทที่มันแบบว่าสมฐานะหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ถือว่าคำสาปเกลียดผักเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่คิดนะครับพวกโดเรมีก็ต้องมีการปรึกษาว่าจะเอายังไงดีเพคะองค์ราชินีซึ่งองค์ราชินีนะครับผมก็จะมีการปรึกษากับมาจอร็อกซานให้นะครับซึ่งมาจอร็อกซานเนี่ยเขาก็เป็นแม่มดที่เรียกว่าเหมือนเป็นเชฟประจำตัวของอดีตองค์ราชินีซึ่งคุณมาจอทูเบียนหรืออดีตองค์ราชินีนี้นะครับผมเขาก็เคยเป็นคนที่เกลียดผักมาก่อนนะซึ่งเกลียดผักตัวนี้นะครับผมมาจอร็อกซานก็จะมีวิธีการว่าเฮ้ยเขาจะทำเมนูไหนอันใดดีที่จะทำให้อดีตองค์ราชินีนั้นน่ะได้แบบกินผักอย่างสบายใจเฉิบซิอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งก็มีเมนูมากมายหลากหลายอยู่ใน Recipe Diary นะครับโดยที่ว่า Recipe Diary นี้เป็นของสำคัญของมาจอร็อกซานเป็นอย่างยิ่งจะไม่ยอมให้พวกโดเรมีเป็นอันขาดซึ่งการที่ไม่ให้พวกโดเรมีเป็นอันขาดนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นของรักของหวงซึ่งก็พวกโดเรมีพยายามขอร้องสุดฤทธิ์สุดเดชว่าเพื่อลูกๆของพวกเรานะเพคะวงเล็บว่าเพื่อฮานะจังองค์ราชินียุคต่อไปของโลกแม่มดด้วยนะอะไรเงี้ยซึ่งมาจอร็อกซานก็เลยมีการทดสอบพวกโดเรมีเนาะทดสอบไปทดสอบมาถือว่าผ่านถ้าพวกเธอมีความมุ่งมั่นกันขนาดนี้ฉันก็จะยอมยก recipe อันนี้ให้อ่ะและที่เหลือก็ไปจัดการกันเองซึ่งจะสอนวิธีใช้นะครับว่าพวกโดเรมีมีภูตอยู่ใช่ไหมการส่งภูตเข้าไปใน Recipe Diary นี้ก็จะช่วยหาเมนูที่เกี่ยวข้องว่าเฮ้ยจะแบบเอาผักนี้มาปรุงนู่นปรุงนี่อะไรยังไงให้เป็นเมนูของฮานะจังนะครับ ซึ่งฮานะจังเองเนี่ยมันจะมีการว่าด้วยเรื่องของพอโดนคำสาปเกลียดผักไปใช่ไหมครับผลึกเวทมนต์ที่อยู่บนหัวของฮานะจังอะครับจากดั้งเดิมมันมีสีสันเนาะสีเขียวสีชมพูอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวครับผมซึ่งหมายความว่าพลังเวทตอนนี้มันถูกทอนลงไปจากการที่ว่าโดนคำสาปด้วยแล้วก็ฮานะจังไม่ได้กินผักมาระยะหนึ่งซะด้วยนะครับโดยการแก้คำสาปเกลียดผักอันนี้ของฮานะจังที่พวกโดเรมีต้องทำนะครับมันก็ไม่ได้มีความเยอะอะไรมากมายนะโดยจำนวนครั้งที่ต้องทำภารกิจนี้มีทั้งหมด4ครั้งด้วยกันเพราะฉะนั้นแล้วในคลิปนี้นะครับตามชื่อคลิปที่บอกไว้ว่าวงเล็บ1เนาะ2เมนูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีก2เมนูเนี่ยจะมาใน part 2นะครับผมวันนี้ก็มาดูกันว่าเมนูที่1กับเมนูที่2ที่ยกมาให้นี้พุดดิ้งฟักทองแล้วก็ชิฟฟ่อนเค้กผักขมเรื่องราวการสรรสร้างเมนูนี้เอามาให้ฮานะจังได้รับประทานนั้นมันจะมีประเด็นตรงไหนอะไรยังไงที่พวกโดเรมีต้องฝ่าฟันตรงนี้กันบ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยเปิดมาที่ตอน31ครับผมพวกโดเรมีได้ Recipe Diary มาแล้วก็มีการลองใช้งานอะไรพวกนี้นะครับบวกกับว่าฮานะจังตอนนี้เขาก็มีคำสาปเกลียดผักติดอยู่กับตัวเนาะองค์ราชินีเลยอนุญาตว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็ให้พวกโดเรมีเอาไปเลี้ยงที่บ้านเวทมนต์เลยก็แล้วกันแล้วก็ระหว่างนี้ต้องหาวิธีการคิดเมนูที่จะแก้คำสาปเกลียดผักนี้ให้จงได้นะซึ่งพอพวกโดเรมีเอามาเลี้ยงทั้งมาจาริก้าทั้งป๊อปก็ดีใจนะครับที่ได้เจอฮานะจังอีกรอบนึงอย่างนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการคิดค้นว่าเอาเมนูไหนอะไรยังไงดีนะคือต้องบอกว่าพวกโดเรมีก็ลำบากนะครับเพราะว่าผักใดๆก็ตามที่จะเอามาทำเนี่ยเบื้องต้นถ้าเป็นผักทั่วๆไปแบบต่อให้ทำมันน่าอร่อยแค่ไหนฮานะจังก็ไม่กินครับแต่ทีนี้ด้วยความเป็นภาค3เป็นพาทิชิเอใช่ไหมเราเอาผักมาประยุกต์กับขนมไหมก็ให้พวกโดโดเนี่ยเข้าไปใน Recipe Diary เลยนะครับผมมันจะมีเวทมนต์อยู่เนาะที่มาจารอซานเขาสอนมาว่าบินไปเลยปิ้วพวกโดโดก็จะบินเข้าไปใน Recipe Diary เพื่อหาเมนูที่มันเหมาะกับการทำอาหารให้ฮานะจังได้รับประทานซึ่งตอนแรกที่ฮานะจังเขาไม่เอานี่คือไม่เอาจริงๆนะมีการแบบว่าเสกพวกสิงโตอะไรพวกนี้มาเล่นงานพวกโดเรมีด้วยพวกโดเรมีก็ลำบากนะจุดๆนี้เหมือนกันนะครับแล้วทีนี้มันจะมีประเด็นพ่วงจากคุณแม่คนหนึ่งครับผมนั่นก็คืออมปุเนี่ยเขาเป็นคนที่เกลียดพริกหยวกเป็นอย่างมากเนาะคือช่วงแรกที่พยายามคิดค้นเมนูให้กับฮานะจังเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วไปโรงเรียนแก้เครียดกันก่อนซิอ่ะโรงเรียนอาจจะเครียดกว่าเดิมก็ได้ไม่รู้เนาะแต่ว่าที่โรงเรียนนะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้พวกโดเรมีทำเผื่อมีไอเดียอะไรต่างๆนานาแต่ทีนี้มันมีเรื่องของอาหารพักกลางวันครับผมที่ว่าอมปุเนี่ยเขาเจอพริกหยวกเขาให้แล้วตอนนั้นนะครับอมปุเองเขาก็ไม่ได้อยากกินพริกหยวกอยู่แล้วแต่ทีนี้เขานึกถึงฮานะจังว่าเนี่ยถ้าฉันเป็นแม่ที่เป็นตัวอย่างที่ดีไม่ได้อย่างเงี้ยฉันก็หมดคุณสมบัติความเป็นแม่นะสิเพราะฉะนั้นแล้วของที่ฉันเกลียดที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้ฉันจะลองกินมาให้ดูซิซึ่งพอลองกินปุ๊บนะครับอมปุถึงกับอาเจียนเลยนะเพราะว่าอมปุเองก็คงจะรีบๆร้อนๆไปหน่อยนะครับไม่ทันได้ปรับตัวโดยตอนนั้นฮาซึกิกับไอโกะที่ก็อยู่ชั้นเดียวกับอมปุเนาะก็แสดงความเป็นห่วงและทีนี้เนี่ยพอถึงจุดที่ว่ากลับไปบ้านเวทมนต์โอเคเราคงต้องทำเมนูนี้สินะฟักทองเลยแล้วกันซึ่งฟักทองเนี่ยก็ถือว่าเป็นผักใช่ไหมแต่ว่าเป็นผักที่มีความหวานของมันอยู่ซึ่งพอมีฟักทองตัวนี้ปุ๊บเนี่ยคิดว่าเอาไปทำเมนูอะไรดีหนอเอาเป็นพุดดิ้งไหมฮานะจังเนี่ยเขาชอบกินพุดดิ้งใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยไปทำพุดดิ้งฟักทองมาให้ฮานะจังได้รับประทานกันครับผมซึ่งคำสาปเกลียดผักของฮานะจังเนี่ยครับผมตอนนี้เริ่มเห็นความลึกของมันแล้วว่ามันไม่ได้มีปัญหาว่าฮานะจังเห็นผักแล้วก็ไม่ได้กินผักแต่ว่าเขาเนี่ยมี sense จมูกด้วยว่าเฮ้ยได้กลิ่นแล้วว่ามันเป็นผักนะทำมาจากผักใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วฮานะจังไม่กินนะคุณแม่ ซึ่งพอพุดดิ้งมันมีกลิ่นฟักทองอย่างเงี้ยนะครับมาจอริก้าก็มีการบอกกับพวกเด็กๆนะครับว่าตอนนี้เราต้องหาวิธีทำฟักทองนี้ให้ออกมาเป็นพุดดิ้งที่ไม่มีกลิ่นฟักทองให้ได้เลยแล้วทีนี้พวกโดเรมีก็ปรับปรุงสูตรใหม่นะครับผมทำให้กลิ่นมันจางเนาะด้วยการแบบว่าเฮ้ยกลบกลิ่นฟักทองออกไปแล้วก็ให้เป็นพุดดิ้งที่มีส่วนประกอบของฟักทองอย่างเดียวพอเลยอ่ะและทีนี้ระหว่างที่ทำนะครับผมตอนแรกไอโกะเอะใจว่าเอ๊ะระหว่างทำเห็นฮานะจังเดินผ่านเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วพอถึงคราวจะกินปุ๊บนะครับผมโอเคไอโกะคิดถูกว่าตอนที่ฮานะจังเขาเดินผ่านตรงนี้นะครับตอนนั้นมันชัดเจนเลยครับผมว่าฮานะจังเห็นว่าเป็นฟักทองเขาก็เลยไม่กินตรงนี้อีกทีนึงซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงและกลิ่นก็ไม่มีแล้วทีนี้เนี่ยฮานะจังก็ยังไม่ยอมกินอีกด้วยตรงนี้นะครับผมอมปุก็งัดไม้ตายออกมาอีกรอบหนึ่งนะไปหยิบพริกหยวกมาแล้วก็ให้ฮานะจังดูเลยว่าอมปุเนี่ยจะกินพริกหยวกที่เขาเกลียดนี้ให้ดูเลยพอกินเสร็จปุ๊บนะครับผมอมปุก็จะดูหน้าซีดๆเนาะเหมือนกับว่าจะอาเจียนออกมาอีกรอบนึงอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าพอฮานะจังเห็นปุ๊บตอนแรกเขาก็จึกในใจแล้วแล้วพวกแม่ๆที่เหลือก็พยายามเกลี้ยกล่อมฮานะจังว่าเห็นไหมอมปุเนี่ยเขากำลังแสดงความรักให้กับฮานะจังเห็นนะว่าเขายอมทำเป็นตัวอย่างเพื่อให้ฮานะจังได้กินผักที่ตัวเองเกลียดนะแล้วฮานะจังก็เลยตัดสินใจกินพุดดิ้งฟักทองเข้าไปพร้อมกับบอกว่าอ้ายอยซึ่งตัวนี้ถือว่าผ่านฉลุยนะครับผมฮานะจังได้กินเมนูที่ทำให้แก้คำสาปเกลียดผักได้เสร็จปุ๊บไอ้ส่วนผลึกเวทมนต์ก็กลับมามีสีสันทีละเม็ดทีละเม็ดครับผมอ่ะตอนนี้ก็เริ่มที่เม็ดที่1ตามนี้นี่เองครับแล้วพอผ่านตรงนี้ไปนะครับผมข้ามมาที่ episode 36ครับตอนที่36นะครับผมขยี้กันอีกหน่อยนึงนะครับกับเรื่องที่ว่ามีตัวละครอีกหลายตัวครับผมที่เราจะได้เห็นว่าเขามีของที่ชอบของที่ไม่ชอบซึ่งไอ้ของที่ชอบของที่ไม่ชอบตรงนี้นะครับมันจะเป็นประเด็นมาใน episode นี้อย่างนี้ครับคือดั้งเดิมเนี่ยเรารู้ว่าฮานะจังเขาไม่ชอบกินผักถูกปะแล้วทีนี้ก็จะมีการพูดถึงฮาซึกิจังว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ชอบกินแตงกวาแล้วก็มีการพูดถึงไซยากะจังไซยากะจังเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมชั้นของป๊อปซึ่งไซยากะจังเขาไม่ชอบกินโยเกิร์ตครับผมอ่ะและ3คนนี้นะครับสิ่งที่เขาไม่ชอบเหล่านี้มันจะมาบรรจบกันได้อย่างไรใน story 36 ก็เรียนเชิญฟังใน chapter นี้ครับคือมันจะเป็นอย่างนี้ครับผม story ตอนนี้นะพวกครูๆก็จะมีการคิดว่าเฮ้ยอยากจะให้พี่ๆป .5 เนี่ยเขาได้สรรสร้างเมนูขึ้นมาแล้วก็ได้มีกิจกรรมการรับประทานอาหารร่วมกับเด็กๆป .1 นะซึ่งเด็กๆป .1 ก็จะเป็นน้องป๊อปนะครับผมป๊อปเองนะครับแล้วก็เพื่อนๆของเขาเนี่ยจะได้มารับประทานอาหารที่พวกรุ่นพี่นั้นคิดค้นกันให้แล้วพอทำเสร็จปุ๊บนู่นนี่ก็ได้รับประทานร่วมกันนะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่น่ารักน่าชังสำหรับรุ่นพี่กับรุ่นน้องนะครับและคราวนี้พวกโดเรมีก็จะรับหน้าที่ต่างกันไปนะครับผมว่าใครทำเมนูไหนอะไรยังไงซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเวลาอันดีนะที่ว่าเฮ้ยเราทำของให้เด็กป .1 กินเนี่ยเราอาจจะคิดค้นเมนูเป็นขนมสำหรับการใส่ผักเข้าไปและขนมใส่ผักนั้นก็จะเอาไปให้ฮานะจังได้รับประทานด้วยซึ่งเมนูที่คิดมาได้กันใน episode นี้นะครับจะเป็นเมนูที่มีชื่อว่าชิฟฟ่อนเค้กใส่ผักโขมครับซึ่งตรงตัวดีเนาะก็คือเอาชิฟฟ่อนเค้กตามปกติที่มันนุ่มๆเนี่ยมีการใส่ไอ้ส่วนผักโขมเข้าไปมันก็จะมีสีเขียวๆออกมาอย่างนี้นะแล้วทีนี้เนี่ยพวกโดเรมีตอนแรกที่ก็มีการคิดค้นเมนูสำหรับพวกน้องๆด้วยแล้วก็คิดค้นเมนูให้ฮานะจังด้วยก็ มีการรับผิดชอบนู่นนี่นั่นไปแต่ทีนี้จะมีอีกคนนึงครับผมที่เขารับผิดชอบเมนูสำหรับรุ่นน้องเป็นพิเศษก็คือโมโมโกะจังหน้าที่รับผิดชอบของเขาคือทำเมนูสลัดโยเกิร์ตครับผมซึ่งสลัดโยเกิร์ตก็ง่ายๆครับผมปกติแล้วเรากินผักกินสลัดกันใช่ไหมเราก็จะใส่พวกน้ำสลัดแต่ว่าสลัดโยเกิร์ตก็คือเอาแบบผักอะแล้วก็ใส่โยเกิร์ตเข้าไปเพื่อเป็นเหมือนน้ำสลัดนั่นเองครับซึ่งโยเกิร์ตนี้นะครับผมก็เป็นเมนูที่เพื่อนของป๊อปไม่ชอบนั่นแหละครับคือไซยากะจังนะครับผมคนนั้นน่ะเขาไม่ชอบโยเกิร์ตด้วยประการฉะนี้นี่เองครับซึ่งนี่ก็จะเป็นประเด็นด้วยเนาะว่าไอ้กิจกรรมนี้จะไปได้สวยไหมไซยากะจังเขาจะเข้าร่วมหรือเปล่าอ่ะแต่ใดๆก็ตามแล้วช่วงแรกก็เป็นการว่าด้วยเรื่องของการทำชิฟฟ่อนเค้กที่ให้ฮานะจังได้รับประทานซึ่งผมดูผมพอจะรู้เลยนะครับว่ามันเป็นช่วงต้นๆของเรื่องไงแค่ทำขนมขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บคิดว่าฮานะจังจะกินทันทีไหม <laughs> ไม่ทันทีครับผมคือฮานะจังเองก็จะมีแบบปู้ปู้ปู้นะครับตามสไตล์คุณแม่โดเรมีว่าเขาเนี่ยยังเกลียดผักแล้วก็ไม่อยากกินผักด้วยประการฉะนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้นะครับก็ต้องไปทำตามเดิมครับผมคิดค้นวิธีซิว่าเราจะทำเช่นไรเพื่อให้ฮานะจังนี้ได้ตกลงที่จะรับประทานอาหารเมนูนี้อ่ะและทีนี้ตัดมาที่ภาพกิจกรรมของพวกพี่ๆนะครับว่าทำอาหารให้น้องๆกินโดยจะมีการพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งก็คือไซยากะจังเมื่อกี้ที่เขาเนี่ยไม่อยากกินโยเกิร์ตเขาก็เลยแบบว่ามีการแกล้งป่วยนะครับซึ่งครูยูกิเนี่ยเขามองออกใช่ไหมแล้วทีนี้ป๊อปจังก็มีการคุยกับพวกพี่ๆว่าทำยังไงดีเนาะคือไอ้พวกกิจกรรมตัวเนี้ยมันก็กำหนดนู่นนี่ไปแล้วไงเพราะฉะนั้นแล้วจะมายกเลิกเมนูสลัดโยเกิร์ตตอนนี้ก็คงไม่น่าจะ work นะเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่คุณฮาสกิออกโรงครับผมฮาสกิเนี่ยดั้งเดิมแล้วเขาเป็นคนที่ไม่ชอบกินแตงกวาใช่ไหมแล้วทีนี้คุณแม่บ้านของเขาเนี่ยเคยมีวิธีการทำกิจกรรมว่าเฮ้ยกินอาหารเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากินแล้วสนุกกินกับเพื่อนๆมีกิจกรรมปุ๊บอาหารที่เราไม่ชอบบางทีเราก็จะเผลอกินเข้าไปแล้วก็มีความสนุกสนานแล้วก็อาจจะชอบเมนูนั้นขึ้นมาก็ได้ซึ่งดั้งเดิมแล้วคุณแม่บ้านก็เรียกเพื่อนๆของฮาสกิจังมาแล้วก็ทำกิจกรรมกันไปกินกันไปมันก็เลยทำให้ฮาสกิจังก้าวข้ามผ่านจุดนี้มาได้นั่นเองครับแล้วพอถึงคราวของไซยากะจังบ้างแล้วเป็นยังไงไซยากะจังที่มากินอาหารร่วมกับพี่ๆตอนนั้นนะครับก็จะมีประเด็นว่าเนี่ยตอนแรกก็ไม่อยากกินโยเกิร์ตไม่อยากเข้าร่วมกิจกรรมนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยพอพวกพี่ๆมีการแบบทำกิจกรรมว่าเอาไพ่มาจั่วเมนูแล้วก็รับประทานกันในเมนูที่ตัวเองมีการกินอยู่ตรงนั้นสิซึ่งตรงนั้นนะครับก็เลยทำให้ไซยากะจังเขากินโยเกิร์ตได้แล้วก็คือแบบมีความสนุกสนานกับเพื่อนๆใช่ไหมแล้วทีนี้พอตัดมาที่ฮานะจังที่ว่าตอนแรกเนี่ยก็คือทำยังไงก็ไม่กินนะชิฟฟ่อนเค้กที่เป็นผักโขมตัวนี้ก็เลยมีการติดต่อไปยังโลกแม่มดเนาะว่าแบบอย่างมาจอมิล่าอย่างเงี้ยที่เป็นคุณครูของโรงเรียนแม่มดเนาะและทีนี้นะครับเขาก็เลยอนุญาตให้พวกโดเรมีทำกิจกรรมคล้ายๆ tea party นะครับผมก็ให้มาโจปีแล้วก็มาจอปองเนี่ยพาพวกเด็กๆมาซึ่งก็จะมีเด็กๆที่คุ้นเคยเนาะอย่างอาตาริเมโกะจังอย่างนี้นะครับแล้วก็มีเทคิจังเทคิพาคิจังมารับประทานอาหารกับฮานะจังแล้วทีนี้เนี่ยไอการรับประทานอาหารตรงนี้นะครับเมนูที่ใส่เข้ามาในปาร์ตี้ครั้งนี้ก็จะมีชิฟฟ่อนเค้กผักโขมนั้นด้วยครับซึ่งตอนนี้นะครับฮานะจังก็กินแล้วก็อร่อยปลาบปลื้มแล้วก็สนุกกับเพื่อนๆด้วยตรงนี้มันก็เป็นผลพลอยได้สำหรับพวกอาตาริเมโกะจังด้วยนะครับที่ว่าก็ได้กินเมนูที่เป็นขนมอ ร่อยๆใส่ผักก็จะมีวิตามินที่เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์กับพวกแม่มดทั้งหลายนี้นี่เองครับก็ถือว่าเคลียร์ไปอีกหนึ่งครั้งแล้วผลึกบนหัวของฮานะจังก็จะกลับมาฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งอีก1เม็ดนั่นเองครับก็ถือว่าผ่านไปตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเรื่องราวที่ว่าฮานะจังเนี่ยเขาโดนคำสาปเกลียดผักเข้าไปแล้วก็สามารถแก้ไปได้แล้วถึง2ครั้งกันเลยครับทีนี้ครั้งที่3กับครั้งที่4จะเป็นเช่นไรนะครับผมก็เดี๋ยวไว้มาฟังกันใน part หน้านะสำหรับวันนี้ก่อนครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างชอบ story อันไหนชอบเมนูใดที่ผมได้ยกมาพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้เกี่ยวกับเรื่องคำสาปเกลียดผักของฮานะจังก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ